สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันกับ Gwen Makeup อีกแล้วนะคะ แก้มก็จะมีเทปพิเศษนะคะที่จะให้ทุกๆท่านนะคะ เป็นของขวัญวันปีใหม่ปี 2020 นี้ โดยการที่แก้มจะทำคลิปเป็น tutorial นะคะ แต่งหน้าตัวเองลุคนี้นะคะ ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หน้าสดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มจากขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ในการลงตัวนี้เลย Charlotte Magic Cream นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ เขาจะเนื้อบางเบากว่า Magic Cream รุ่นแรกนะคะ แต่ว่ายังไงด้วยความที่เมืองไทยอากาศร้อนนะเนาะ เดี๋ยวเราลงแค่เบาๆก็พอเนาะ
ลงเลย นี่ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้
วันนี้เราจะมาในงานผิวนะคะ แต่ว่าเป็นผิวแบบเบาๆฉ่ำๆเนาะสำหรับการไปกินดินเนอร์เฉยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราแก้มจะใช้นะคะ Chanel Le Beige นะคะ ของแก้มใช้เป็นสี Medium Light นะคะ
เขามีส่วนผสมของเซรั่มด้วยนะทำให้หน้ามันดูฉ่ำ วันนี้เรารีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบตกล้องใกล้หมดแล้วอ่ะ อยากร้องไห้ ไม่ได้ชาร์จทิ้งไว้เลย นี่เราก็จะปกปิดส่วนแบบจมูกอะไรอย่างนี้ นี่เลยนะคะ โอเค
หลังจากนั้นนะคะ เทคนิคของแก้มแก้มก็จะใช้เป็น cushion นะคะโซวาซูนะคะ แก้มใช้เบอร์ 17 แค่แตะๆใช้แปรงอันเดิมนี่แหละ แล้วก็แตะๆนะคะ ลงที่ใต้ตา คือนี่เป็นคนแบบไม่ค่อยชอบลงผิวเยอะอะ ยังชอบความแบบโอเคเป็นดูเหมือนเป็นผิวจริงอยู่นะคะ ตัวเองก็เลยจะชอบลงแบบเบามากๆ จริงๆก็ช่วงนี้ก็แทบไม่ได้แต่งหน้าเลยเนาะ เพราะว่า เราใส่หน้ากากกันตลอดเลย ส่วนมากก็ลิปเลิฟนี่ก็คือประหยัดมากเลยช่วงนี้
ก็จะได้ผิวประมาณนึงแหละอะไม่ได้ปกปิดเยอะมาก เพราะว่านี่เป็นคนชอบผิวแบบธรรมชาตินะคะ ยังมีความ dewy อยู่เห็นไหมยังมีความเงาอยู่ อะเดี๋ยวเราขอปิดสิวนิดนึง Hourglass นะคะ คอนซีลเลอร์สี sepia นะคะ ถ้าแบบเป็นสิว ค่อนข้างที่จะมีรอยแดงหรือว่าเป็นสิวที่แบบชัดมาก เราสามารถแบบแปะๆทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆมาเกลี่ยทีหลังได้อะใต้ตานิดนึงเนาะวันนี้
ร่องจมูกนิดหน่อยนะคะ เหลือเสียดาย อันนี้แล้วก็ blend ตรงที่เราอยากจะปกปิด blend มันออกนะคะ ให้ดูความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนี้
โอเค เมื่อกี้ผิวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้มจะยังไม่ลงแป้งนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกอย่างมันกลืนเข้าไปในผิวเราก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งตอน finish look ทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คิ้วนะคะ คิ้วก็นี่จะเป็นแบบ แก้มจะชอบใช้ product ที่เป็น product ของผมเนาะ เดี๋ยววันนี้จะลองใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Roland Freestyle Gel Wax นะคะ มาลองปัดคิ้วกันดู เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยว่า จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ เครื่องสำอางอย่างเดียวนะ ที่เอามาแต่งหน้าได้นะคะ แล้วก็จะถูถูแตะๆอย่างนี้ แล้วก็ปัดที่คิ้วของเราอ่ะเดี๋ยวจะปัดใกล้ๆให้ดู เห็นไหมมันจะตั้งขึ้นทันทีเลยอะ หลังจากที่ได้ลองใช้มาหลากหลายผลิตภัณฑ์มากที่เกี่ยวกับขนคิ้วนะคะ รู้สึกว่าชอบอันนี้ที่สุดเลยอะ แล้วราคาเขาก็คือน่ารักมาก เราจะเขียนคิ้วกันก่อนนะคะ เขียนคิ้วที่แก้มชอบใช้เลยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Benefit My Brow Pencil นะคะ เป็นสี gray นะคะ ชอบใช้สีที่มันเป็นขนคิ้วอะเพราะว่าจะชอบแบบเขียนให้มันเป็นแบบเส้นคิ้วไปเลยอะไรแบบเนี้ย นะ คือ หลังๆมานี้จะชอบเขียนคิ้วแบบ แค่เติมๆ ตามร่อง ที่มันขาดหายไป โอเค แล้วแก้มก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Glossier นะคะ สี Black Noir มันเป็นมาสคาร่าปัดคิ้วนะ อันนี้ก็เลิศมากเหมือนกัน ทำให้คิ้วตั้งมากเลย เดี๋ยวตอนนี้ขอเอาหน้าม้าลงมาก่อนนะคะ เพราะว่า ใครที่ตัดหน้าม้าก็จะรู้ดีว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เอาเขาขึ้นไป มันลงมายากมากเลยนะคะเนี่ย โอ๊ย กิบบิน กิบยังไม่ตาย อย่างนี้อะหน้าม้าช่วงนี้เป็นหน้าม้าเติร์นะคะ คิ้วก็ อาจจะต้องเปย์นิดนึง วันนี้อยากเป็นสาวลุคแบบเกาหลีนิดนึงอะอยากจะได้ท้องคิ้วเพิ่มนะคะ แก้มก็จะใช้เป็นตัวฝุ่นนะคะ ใช้อายแชโดว์นี่แหละ สีน้ำตาลนี่แหละง่ายที่สุดเลย
อย่างนี้ ยังไง อย่างนี้ ยังไงอะอย่างนี้ เป็นอะไร
เรา ได้คิ้วแล้วนะคะ และหน้าม้าเราก็ไม่แตก รู้สึก happy มากเลยอะ โอเค ต่อไปมาที่ตา นี่เป็นคนที่แต่งตาง่ายมากเหมือนกัน เพราะว่าจะชอบแบบทาสีเดียวแล้วก็จบเลย เพราะฉะนั้นเราจะมีสีโปรดอยู่หนึ่งสี ทุกคนก็จะมีอายแชโดว์สีโปรดอยู่หนึ่งสีใช่ไหม นี่ก็มีเหมือนกัน นี่จะชอบใช้ตัวนี้นะคะ เห็นไหม MAC Eyeshadow นะคะ ชื่อสีว่า Last Dance นะคะ Last Dance สำเนียงมันต้องได้อะเนาะ เป็นไง มันดู dance ปะ ดู dance ปะ ดึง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 เฮ้เลย อ่ะ แก้มทาลงไปทั้งเปลือกตาอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งสองข้าง ตึงตึง มันดูแบบแฮเลยมาก เฮ้ย ก็คือน้องมีความงงแงมากเลยอะกล้องวันเนี้ย นี่คือดับไป2รอบแล้วนะ ยังไงอะ เดี๋ยวรีบให้เลยแล้วกัน เมื่อกี้นี้นะคะ เราลงใต้ตา เราลงสีที่เป็นสีเข้มเบอร์กันดีสีเข้มนะคะ ลงไปตรงแบบหางตาตรงช่วงนี้นะคะ ลงทั้งสองข้างไปเลยจุกๆจบๆนะจ๊ะ กล้องอย่าเพิ่งดับนะ เอาให้เสร็จก่อน เอาให้เสร็จก่อนได้ไหม ขอร้อง ขอร้องไหว้ละ ไหว้ละสาธุอย่าเพิ่งดับเลยนะจ๊ะสาธุ อย่างนี้อะ ลงไปให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ลงใต้ตาด้วยนิดนึงนะ โอเค ขอ blend นิดนึงอะแปรง blend มาแต่ว่าใช้สีเดิมนะคะ แก้มใช้สีเดิมนะ จะลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย เห็นไหมว่าจะแบบแก้มจะกรีดเป็นพัดอย่างนี้นะคะ อย่างนี้อะ เหลือๆก็จะแบบดึงออกไปนิดนึงอย่างนี้ให้ตาดูยาวขึ้นนะคะ โอเค ต่อไปใช้สีขาวนะคะ ลงที่หัวตา เหลือๆก็จะแบบใช้สีขาวเนี่ยลงตรง ใต้ตาด้วยนะคะ ทำให้เราดูสดใสขึ้น Pencil Liner นะคะ จาก Charlotte Tilbury นะคะ เราก็จะลงตรงเปลือกใต้ตาอย่างนี้ inner line นะคะ ทั้งหมดเลย อย่างนี้ อย่างนี้ปึ๊บ อ่ะ หยิบได้ Charlotte อีกแล้ว วันนี้ใช้ Charlotte แบบ ทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ สปอนเซอร์บทเข้าด้วยนะคะ please อันนี้ซื้อเองล้วนๆ โอเค เราก็จะแซมเข้าไปนะคะ แซมเข้าไปตรงช่วงระหว่างขนตาของเราอย่างนี้ เอาให้ได้เส้นพื้นฐานก่อนเนาะ เทคนิคของเกาหลีนะคะ เวลากรีดตานะคะ ให้ เส้นพื้นฐานของเราเนี่ย ตรงช่วงเส้นสีดำพื้นฐานเนี่ย หางตาเท่ากับหัวตาของเรา อย่างนี้ เห็นไหม หางตาเท่ากับหัวตาของเรานะคะ เราจะได้ตาที่ดูแบบโตแล้วก็หวานขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะโยกไปเส้นไหนก็แล้วแต่เราเลย วันนี้ก็จะ มีหางตานิดนึงให้ดูแบบว่า naughty naughty หน่อย ประมาณนี้ ฟ้าว รู้สึกว่าสวยแล้วสวยข้างเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปสวยข้างนึงแล้วเดี๋ยวมาชะดานสวยแล้วนะคะสำหรับ ซ้ายกับขวา inliner ข้างล่างนิดนึงนะคะ เป็นของ Benefit นะคะ Better Up และแล้วเราก็จะถึงขั้นตอนติดขนตา แล้วไปทำเอฟเฟกต์ให้มันเป็นแบบ แก้มจะใช้ขนตาเป็นตัวนี้นะคะ เบอร์ X062 นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเอง ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงไม่ปัดขนตาก่อน เพราะว่าขี้เกียจล้างจ้า ก็เลยแอบหลอก ไม่เป็นไรหรอกเนาะตอนกลางคืนอะไม่มีใครว่าหรอก โอเค หลังจากที่ปกป้องว่าขนตานานมากนะคะ ตอนนี้ก็ได้ละ อ่ะ เดี๋ยวจะขอเพิ่มสีชมพูนิดนึงนะคะ อันนี้แก้มจะใช้เป็น brush เลยนะคะ แตะลงไปที่ตานะคะ ชอบมากความ multiple use ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถ adapt ได้ มาปัดแก้มกันดีกว่า วันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะGo Go Tails สี 803 นะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย ตลับก็น่ารักมาก happy มาก แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้แก้มไปเจอที่แฟนบอยนะคะ แนะนำให้ไปซื้อสีดีด้วย แล้ววันนี้เราจะปัดแบบ ขวางหน้าแก้ม แล้วก็แถมจมูกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้ลุคแบบคิ้วๆ แล้วเราก็จะมาลง bronzer นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ วันนี้ไปเลยจ้า Kevyn Aucoin นะคะ แก้มชอบอันนี้มากจริงๆ เป็น bronzer ที่ถูกจริตกับดิฉันที่สุดนะคะ เป็นสี taupe นะคะ
นี่เป็นคนแบบปกติไม่ค่อยชอบลง bronzer อยู่แล้ว เอางี้ปกติเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าเต็มดีกว่า ครั้งนี้น่าจะแบบเป็นการแต่งหน้าเต็มที่สุดในรอบปีเลยอะปกติคือแบบ ปะตาสีเดียวจบ
รู้สึกว่าภูมิแพ้มานะ ช่วงนี้ก็ รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้ลงแป้งเนาะ เดี๋ยววันนี้จะลงเป็นตัวนี้นะคะ Finish Look เป็น Hourglass นะคะ สี Mood Light นะคะ ชอบมากตัวนี้แฮปปี้ที่สุด เป็นแป้งที่ผิวฉ่ำที่สุด ถ้าใครเป็นลูกค้าแก้มจะรู้ดีนะคะ ว่าแก้มจะขาดตัวนี้ไม่ได้เลยจริงๆ ทาลิปกันหน่อย Dolce Gabbana นะคะ สี Rose Bud นะคะ เบอร์ 3 นะคะ เป็นสีที่รู้สึกว่าให้ความเป็นธรรมชาติมากเลยอะ สีน่ารักมากเลยอะ โอเค อีกนิดนึง เมื่อกี้เราใช้ brush นะคะ สีเดียวกันเลยนะคะ ใช้แปรงแบบเล็กๆอย่างนี้ แตะๆที่ปาก ให้สีอันคงอยู่ทนทานมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับลุคที่จะไปดินเนอร์วันนี้นะคะ สบายๆ เห็นไหม เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหม ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ที่ช่อง YouTube ของ Gwen Makeup นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย